ครับสวัสดีครับ ผมนายสายชล ภู่เฉลิมตระกูลกำนันตำบลคลองควาย ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสามโคก คติประจำใจในการปฏิบัติงาน มุ่งมั่นตั้งใจเสียสละ จิตสาธารณะ วันนี้ขออนุญาตนำเรียน เกี่ยวกับ ข้อมูลผู้นำชุมชนอาสาดีเด่นระดับจังหวัดนะครับ ข้อมูลทั่วไปของบ้านคลองสระหมู่ที่2บ้านคลองสระหมู่ที่2มีเนื้อที่ ทั้งหมด 1,800 ไร่มีถนนหมายเลข9แล้วและคลองส่งน้ำคลองสระ ไหลผ่านหมู่บ้านนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อบ้านคลองสระหมู่ที่2มีวัดมีโรงเรียนมัธยมมีโรงเรียนประถม มี ส่วนราชการมีสถานีตำรวจอยู่ในพื้นที่ องค์กรต่างๆในชุมชนประกอบไปด้วย คณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านคณะกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจนคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินคณะกรรมการกลาง พัฒนาหมู่บ้านและคณะกรรมการหลายๆโครงการ หลายคณะกรรมการ การดำเนินกิจกรรมภายในหมู่บ้านโดยยึดหลัก นิติรัฐนิติธรรมนะครับ ปกครองโดยแบบ เท่าเทียมกันนะครับไม่เลือกปฏิบัติ ให้ความเคารพให้ความสำคัญต่อทุกๆคนโดยเท่าเทียมกันนะครับยึดหลักการปกครองแบบธรรมาภิบาลนะครับ ใช้หลักจริยธรรม คุณธรรมและศีลธรรมนะครับในการ ปกครอง อันนี้คือภาพกิจกรรมนะครับ หมู่บ้านของเรานะครับใช้หลักของคณะกรรมการหมู่บ้านในการแก้ไขร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมแก้ปัญหาด้วยกันนะครับ กรรมการหมู่บ้านก็ประกอบไปด้วยคนในชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้ เกษียณอายุราชการนะครับเป็นข้าราชการครูบำนาญ มาช่วยนะครับแล้วก็ มีคณะกรรมการที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ มี ทนายความด้วยนะครับแล้วก็เป็นภาคส่วนของภาคเอกชนพวกพ่อค้าประชาชนมาร่วมกัน นะครับบริหารงานบริหารของหมู่บ้านเรานะครับ อันนี้ก็มีการประชุมประชาคมนะครับรับฟังปัญหานะครับ รับฟัง ความทุกข์ร้อนของหมู่บ้าน ของเรานะครับแล้วก็มาจัด ทำแผนทำเป็นเวทีประชาคมนะครับสรุปปัญหานะครับ ที่สำคัญนะครับแล้วก็มาไล่เรียงว่าปัญหาไหนที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไข เป็นลำดับแรกนะครับ แล้วก็ บรรจุไว้ในแผนของหมู่บ้านเพื่อนำเสนอ ให้ องค์การบริหารส่วนตำบลบรรจุไว้เป็นแผน ประจำตำบลอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับการทำบุญ นะครับกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อสร้างเสริมความรู้รักสามัคคีนะครับการมีจิตใจที่เป็นสาธารณะนะครับอันนี้ก็เป็น พี่น้องประชาชนครับก็ได้มาร่วมนะครับนำข้าวนำแกง บ้านละหนึ่งอย่างสองบ้านหนึ่งอย่างมั่งก็มาร่วมกันทำบุญ นะครับจัดทอดผ้าป่าหารายได้นะครับเพื่อเป็นการ ใช้ นำงบประมาณของ ที่ รายได้มาพัฒนาหมู่บ้านต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม ในการปลูกป่า ที่วัดนะครับวัดป่าภูริทัศน์ ร่วมกับทาง ส่วนราชการอำเภอนะครับโดยท่านนายอำเภอแล้วก็ พี่น้องผู้นำอสม.ในพื้นที่ นะครับ การเก็บผักตบชวาเก็บขยะ ภายในวัด ศาสนสถานต่างๆในพื้นที่หมู่บ้านตำบลของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมทำบุญ ตักบาตรเนื่องในวันสำคัญนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวง รัชกาลที่10แล้วก็สมเด็จพระ ราชินี อันนี้เป็นภาพกิจกรรม จิตอาสานะครับพัฒนาลำน้ำคูคลอง ในพื้นที่หมู่บ้านของเราทำความสะอาด โบสถ์ สถานที่ สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านนะครับ ร่วมกับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นภาพกิจกรรมเกี่ยวกับ ส่วนราชการภาคประชาสังคม ภาคเอกชน ในการช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมนะครับทางด้าน ต่างๆของหมู่บ้านเรานะครับ โครงการที่เราทำอยู่เป็นประจำทุกวันทุกเดือนนะครับขออนุญาตนะครับทุกเดือนก็เป็นโครงการให้ทำให้ทานนะครับโดยใช้หลักบวรนะครับก็คือบ้านวัดโรงเรียน มาบูรณาการร่วมมือกัน ในการ ช่วยเหลือ ผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้ที่พิการผู้ป่วยติดเตียง นะครับ ผู้ที่สูงอายุแล้วก็ผู้มีที่มีฐานะ ยากจนขัดสนนะครับเราก็ลงไปช่วย อันนี้ก็เป็นโครงการ ของมหาลัยนะครับเราทำร่วมกับมหาลัยในการ ลงพื้นที่ เพื่อ ตรวจสอบข้อมูลหาข้อมูลหาสภาพปัญหาของพื้นที่เพื่อมาหาวิธีทางแก้ไข นะครับร่วมกับ ทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์นะครับ อันนี้ก็ ภาพกิจกรรมเกี่ยวกับ การนำพี่น้องประชาชน คุณป้าคุณน้าคุณอาที่มีความรู้ด้านช่างนะครับมาช่วยการสร้าง ร้านค้าชุมชนหรือเราเรียกในตลาดชุมชนบ้านคลองสระของเรานะครับ อันนี้ออกแบบโดยผมเองนะครับแล้วก็ร่วมกันสร้าง วัสดุก็ได้จากการบริจาคของ ส่วน เอกชนนะครับภาคเอกชน มาร่วมกัน อันนี้ก็เป็นโครงการ ให้ทำให้ทานประจำเดือนนะครับร่วมกับคณะสงฆ์วัดสุราษฎร์รังสรรค์นะครับ ลงพื้นที่ไปกับพระอาจารย์เจ้าวาดแล้วก็พี่น้องจิตอาสาผู้นำชุมชน เจ้าที่อสม.ครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทำตอนทุกเดือน ครั้งนี้ก็จะครบ รอบเกือบ2 ปีแล้วที่เราทำกันมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมของ การดำเนินกิจกรรมอาสาในหมู่บ้านนะครับน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะครับเราก็มีการอบรมให้ความรู้นำ ผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านไปศึกษาดูงานที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในการกลับมาแก้ไขปัญหาของเราเนื่องจาก มี ครัวเรือนบางครัวเรือนมีหนี้อยู่ใน ของหมู่บ้านเนี่ยจำนวนหลายกองทุนก็เลยจะควบรวมกองทุนหนี้ทุกกองทุนให้เป็นสัญญาเดียวนะครับในการผ่อนชำระ แล้วก็ เราก็พาคณะกรรมการ แต่ละกองทุนไปศึกษาดูงาน อันนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับศูนย์เรียนรู้ของชุมชนของเรานะครับ ก็ประกอบไปด้วยป่าชาวบ้านนะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับการ ปลูกผัก สวนครัวนะครับ รับประทานในครัวเรือนของตัวเองเหลือจากนั้นก็นำมาขายที่ตลาด บ้านคลองสระของเรา อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมนะครับทำปุ๋ยหมัก นะครับ ทำปุ๋ยหมักก็โดยการรวบรวมพี่น้องเกษตรกร ผู้พี่น้องที่ว่างงานในชุมชนของเรา เรียนเชิญมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ แล้วก็ได้วัตถุดิบจากภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นแกลบหรือขี้เถ้าจากโรงสีที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเรา มาร่วมกัน มีการทำ ส่งเสริมอาชีพนะครับทำน้ำพริกเผา ทำไข่เค็ม นะครับ มี เจ้าหน้าที่หรือพี่น้องประชาชนจากหน่วยงานอื่นมาดูศึกษาดูงานในหมู่บ้านเราด้วยครับ หมู่บ้านเราก็จะมีการจัดเครื่องเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเมื่อเร็วๆที่ผ่านมา โดยท่านผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านมาเป็นประธานเปิด อันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรม1เดือน1ชุมชนนะครับของเราที่เรายังปฏิบัติกันมา อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยาวนาน กิจกรรมจิตอาสาเนี่ยหมู่บ้านเราก็ได้ริเริ่ม ตั้งแต่ งานถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับในหลวงรัชกาลที่9เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นะครับ ก็มีกิจกรรมทำความสะอาด วัด ศาสนสถาน โรงเรียนลำคลองนะครับ ห้องน้ำต่างๆที่ชาวบ้านมาใช้ประโยชน์ เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ แล้วก็ออกตรวจเยี่ยมนะครับนำพี่น้องจิตอาสาออกตรวจเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่นะครับโดยได้รับความอนุเคราะห์จาก กรมการปกครองนะครับนำเครื่องมือมาโดยท่านนายอำเภอเป็นประธาน นะครับร่วม ลงพื้นที่กับพวกเรามาตลอด อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมนะครับ จิตสาธารณะครับโดยการนำนักเรียนนักศึกษา แล้วก็พี่น้องประชาชนที่มีความรู้เรื่องช่างนะครับมาร่วมกันทำรั้วที่วัดป่าภูริทัศน์ปฏิปทารามนะครับในคราวที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่10ทรงเสด็จมาเป็นประธาน ใน งานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่บุญยฤทธิ์นะครับเราก็รวมกำลัง พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเราไปร่วมทำรั้วนะครับเพื่อถวายความปลอดภัยของให้กับพระองค์ท่านนะครับร่วมถวายความปลอดภัยให้กับพระองค์ท่าน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันเด็กเราก็ ประสานภาคเอกชนนะครับร่วม กันเอื้อเฟื้อนะครับ เพื่อแผ่ ให้กับน้องๆนักเรียนชั้นอนุบาลประถมวัย นะครับ ใน ด้านอุปกรณ์การกีฬา อันนี้ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาด้านสาธารณสุขนะครับมีการตรวจ สุขภาพเคลื่อนที่ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับของโรงพยาบาลปทุมนะครับแล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรวมถึง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคลองควายของเรานะครับร่วมกับพี่น้องอสมนะครับลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยม ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็สอบถาม เกี่ยวกับ ปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับร่วมกับพี่น้องอสม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ ร่วมกับมหาลัยนะครับ ในการปลุกสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ การนวดนะครับของมหาลัยชินวัตร อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมเกี่ยวกับการบริการ จิตอาสาด้านสังคมนะครับ โดยเยี่ยมเยียนช่วยเหลือมอบสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเตียง รถเข็น ข้าวสารอาหารแห้งนะครับร่วมกับ ท่านนายอำเภอแล้วก็พี่น้องจิตอาสา ครับแล้วก็ตรวจสอบบ้านเรือนที่ ทรุดโทรมนะครับเพื่อจะระดมทุนในการช่วยเหลือ ก็จะเห็นอันนี้ลงพื้นที่ร่วมกับหัวหน้าวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ พาท่านลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยพิการผู้ป่วยติดเตียง นะครับลงในทุกพื้นที่นะครับท่านก็ให้ความอนุเคราะห์หมู่บ้านของเราเป็นอย่างดี อันนี้ เป็นเรื่องของปัญหายาเสพติดนะครับ ก็เข้าร่วมกับ ท่านผู้กำกับ การสถานีตำรวจภูธรสามโคกนะครับในการทำโครงการปักกฎนะครับค้นหาผู้เสพ นะฮะผู้ป่วยก็ถือว่าเป็นผู้เสพ ก็นำตัวเข้ารับการบำบัด เข้าการรักษาบำบัดรักษาหลังจากบำบัดรักษาได้ระยะหนึ่งเราก็ปลูกฝังให้เขามีจิตสำนึกนึกด้านจิตสาธารณะครับลงมากลับมาช่วยชุมชนอันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมเกี่ยวกับ พี่น้องที่เข้ารับการบำบัดออกมาทำกิจกรรมจิตอาสา ในการทาสีศาลาประชาร่วมใจหมู่ที่2แล้วก็ ปลูกต้นไม้ริมทาง เส้นถนนวัดป่าภูริทัศน์นะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจเยี่ยมร่วมกับ เจ้าหน้าที่ของเรือนจำ จังหวัดปทุมธานีนะครับ จิตอาสา 904 นะครับลงพื้นที่ด้วยกับเราออกตรวจ เยี่ยม ผู้ที่พักโทษ ผู้ที่พ้นโทษออกมานะครับเราก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมร่วมกับ เจ้าหน้าที่ของทางเรือนจำแล้วก็พี่น้องจิตอาสา 904 อันนี้เป็นภาพกิจกรรมเกี่ยวกับการลงไปดูแล ปัญหาเด็กนะครับ ประสานความร่วมมือกับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีครับในการเข้าไปช่วยเหลือเด็ก3คนนะครับที่ไร้บ้าน แล้วก็มีลงไปช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กที่โดนไฟดูด แล้วเสียชีวิตนะครับเข้าไปพูดคุยกับผู้ปกครอง รับทราบปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพกิจกรรมเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือ โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนแบ่งปันเพื่อสังคม และชุมชนของเรานะครับการ ออก มอบของให้กับผู้ที่มีความสัมผัสใกล้ชิด มีความสัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ที่ ติดเชื้อโควิด นะครับก็ ต้องถูกกักตัว 14 วันเราก็เล็งเห็นว่า อาจจะ ไม่มีอาหารในการ รับประทานก็เลยจัดเตรียมอาหาร โดยระดมทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาคส่วนราชการนะครับ พ่อค้าแม่ขาย พอรู้ว่าเราจะทำโครงการดูแลผู้กักตัวก็นำอาหารมามอบให้ ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งก็ช่วยเหลือกันนะครับ อันนี้เราช่วยเกี่ยวกับผู้ยากไร้นะครับ ที่มา อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองควายนะส่งให้เขาได้กลับบ้าน นะครับ พร้อมทั้งมอบของ ข้าวสารเครื่องดำรงชีพในการเดินทางนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมนะครับโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนแบ่งปันในการซ่อมแซมบ้าน ห้องน้ำ ให้กับคุณลุงนะครับ ซึ่งอยู่คนเดียว ห้องน้ำชำรุดกับบ้านชำรุดทรุดโทรมมาก หลังจากการ ไปมอบของกับพระอาจารย์เจ้าวาด ก็ได้เห็นสภาพบ้าน ก็เลย ประสานทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นวัดหรือภาคเอกชน งบประมาณส่วนตัว ร่วมไปแก้ปัญหาทำบ้านให้คุณลุงอยู่ห้องน้ำใหม่ ตามภาพที่ปรากฏ สร้างกันเองนะครับผู้ใหญ่บ้านผมด้วย อันนี้ก็ดูแลผู้ป่วย ผู้ที่ถูกกักตัวนะครับ โดยรับอาหารจากพระอาจารย์เจ้าวาดครับวัดสุราษฎร์รังสรรค์และวัดสารบำรุง รวมถึงพ่อค้าแม่ขายนะครับ แล้วก็ภาค ส่วนราชการโดยสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ เป็นผู้ร่วมมอบ อันนี้ก็ลำดับสุดท้ายเนื่องจากเวลา มีจำนวนจำกัดก็ขอฝาก เพจ Facebook นะครับของ ฝ่ายปกครองตำบลคลองควายอำเภอสามโคกนะครับ ร่วมติดตามให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ